ตัวนี้
มาแล้วครับ ซองละแสนมาแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
มาแต่เมื่อคืนเลย นอนบ่หลับกันเลยไหม
โอ้
กดติดตามไว้
หางเดียว เม็ดเดียว หางเดียวเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สวัสดี
นี่ รัฐยอมรับว่าเลขลอตเตอรี่มันปิ้น
ค่ะ
สวัสดี
เลข
พ่อดาบ
เขาเจ้าได้
เซียนระยองครับผมเนาะ
ซื้อบ่ได้ 9339 อัน
ครับผม
เนี่ย เขาเจ้าได้กลับหัวมันมาซื้อว่านี่
เพราะว่าถือว่านั่นอยู่ดอกพ่อ เพราะว่ามันเลขตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าเพิ่นกลับหัวเอา
นั่นล่ะ บัดเขาเจ้ามารู้ว่าที่ตรงมันมีที่นั่นก่อน มันหมุนไปลอตเตอรี่มันปิ้นน่ะนะ
โอ้ ที่ว่ากุมารมาจับหั่นบ่พ่อ
ลอตเตอรี่พลิกพี่น้อง
มันต้องมีอะไรหนึ่งพ่อก็บอกสุขีตัวว่าแม่นบ่
ครับผม ครับผม เพิ่นจับพลิกเลย
มันพลิก แต่มันพลิกไอ้มัน แล้วก็มันดังโพด เขาเลยบ่ขายเลยเพิ่นบาดนี้ เขาเจ้าได้กลับหัวซื้อบาดนี้
ครับผม
หลายเลยอยู่ในอันไลน์นี่
โอ้ อยู่ในกลุ่มเพิ่น
ขอบคุณที่ร่วมทำบุญ อย่างนี้เขาจะเจ้าโอนเงินมาให้ทำบุญก็ขอบคุณที่ได้เอาไปทำพิธีร่างทรงคือเก่าล่ะพี่น้อง
โอ้ เอา
แต่ว่ามาแล้วซองละแสนมาตั้งเมื่อคืนนี่
โอ้
โอ้ย มาแล้วตัว
ติดตามให้แล้วพี่น้อง กดติดตามไปทำพิธีก่อนจังปล่อยให้
แจ้งข่าว
แจ้งข่าวให้
คือมาแล้วมาพอเนาะ มาตั้งเมื่อคืนเลยบ่
มาตั้งเมื่อคืนครับ มันดัง มันดังเขาเลยบ่ให้ออก
ครับ
จริงมันสิออกแล้วล่ะ ถ้ามันออกผู้ใหญ่ผู้นั้นอยู่ทางในมันสิเดือดร้อนก็เลย เบิ่งคือกันเด้ พ่อก็เบิ่งคือกันเด้
โอ้
ลักษณะนี้แล้วเว้ย แต่เขาออกมาก็บ่น่าเกลียดดอก หวยซองละแสนนี่มันมาทุกจังหวัดเด้อ สิบอก เพียงแต่เขาบ่เปิดเผยซื่อ
โอ้ มาทุกจังหวัด
ต้อง
มา
เขาบ่เปิดเผยคือพ่อเด้อ
ครับผม
พ่อนี่มันปล่อยออกไปแล้ว ไปถือดีใจนำเด้อเนาะ
มาคู่เดียวคือเก่านี่ติพ่อติ ซองละแสนห้อง
นี่มาทำเก่านะ บ่ได้ไปไสมาไสหลาย มาทำเก่า เพียงแต่ว่าเฮาพุ่นสิเอาจริงหรือทำพิธีพุ่น
โอ้
ของจริงๆ ฮู้ว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมนะ
ต้องให้กุมารมันมาพลิกมาปิ้นมาหงายมึงก่อน
ว่านี่ก็สิเฮ็ดคือเก่าเนาะพ่อเนาะ ก็คือจะเอาหมอธรรมเพิ่นมาคือเก่า
แม่นแม่น
แม่ จะเอาหมอธรรมมาทำพิธีเหมือนเดิม เดี๋ยวเพิ่นมาย้ำให้
โทรไปบอกเพิ่นล่ะ โทรไปบอกหมอ โทรไปบอกพ่อจำแล้ว พ่อจำว่า บาดนี้พ่อจำเพิ่นสิหามื้อดี เพิ่นยังสิมาทำพิธีให้
ครับผม
แต่เฮาไปนัดเพิ่นบ่ได้นะ เพิ่น เขาเจ้าสินัดเฮาเอง เขาเจ้าสิมาเองเลย
หมายถึงว่ามื้อที่เพิ่นสิเลือกพี่น้อง เพิ่นสิเลือกมื้อใด ทำพิธีมื้อใด
แต่เว้าแล้วก็ขลังเด้ เว้าแล้ว
ฮะ
ขลังเติบอยู่เด้ เว้าแล้วก็เลย
ครับผม
กุมารทองปีนนี่ติพ่อ
เออ มัน
เนาะ
หนึ่งกุมารทองปีนลอตเตอรี่ แต่ว่าเฮา พอมัน คือบอกง่ายๆ มันเลข 93 มันบ่ล่ะ เลข 93
ครับ
ครับ คันพี่น้องเอฟซีของมหาเฮงเขาเจ้าก็ เนี่ยเขาเจ้าเซียนเลขเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดจังได๋ก็ถืก
ครับ
นี่ เพราะว่ามันซื้อบ่ได้ 93 39 ซื้อบ่ได้ เขาเจ้าเลยกลับ ซื้อตัวนี้ก็เลย
โอ้
เลขตัวนี้บ่อั้นเด้ เลข 63 เลย
โอ้ สลับ
ได้หลายเลย เขาเจ้าได้หลายเติบเด้อ
เขาเจ้าพลิกนี่นะพี่น้อง
ครับ
พ่อเพิ่นก็ว่ากุมารทองมางวดนี้พลิกลอตเตอรี่เลย
แม่น แล้วก็บาดนี้ ชุ่มเขาเจ้าตีความฝันพ่อ บาดพ่อเขาเจ้าก็ได้คือกันตัวนี้ก็เลย
ความฝันบ่พ่อ
ความฝันว่าเอากุมารทองจูงช้างมาให้พ่อขาย จูงช้างมาให้พ่อขาย เขาเจ้าตีกุมารก็เป็นผู้ชายหมดล่ะ
อ๋อ
เขาเจ้าตีสองหมดล่ะ
โอ้ เด็กน้อยติ
ช้างอะตัวหนึ่งเขาเจ้าตีอะ เขาเจ้าก็ถืกหลายคือกัน ทุกที่โทรมาบอก
โอ้
ช้างเป็นศูนย์แล้วเนาะ เอาช้างเป็นเก้าเนาะ พอตีช้างเป็นเก้า ขายก็เป็นศูนย์ เขาเจ้าบ่ตีคือคุณพ่อตีเด้ เขาเจ้าว่ากุมารเป็นผู้ชาย
ครับ
ว่าน้ำสอง
โอ้
หนึ่ง เขาเจ้าตีอะ
โอ้ ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวไหนครับว่าซั่น
แต่ถือว่าฝันคิวแต่ว่าผู้ฝันน่ะตีบ่เป็นซื่อ
เฮาตีบ่เป็น แต่ว่าซุมเขาเจ้าเซียนตี เขาเจ้าฟังความฝันเขาเจ้าตีออกเลย
เขาเจ้าตีออกตัวเนาะ เขาเจ้าทุกตอนมาโทรมาบอกเขาเจ้าโอนเงินมาให้ทำบุญนั่นคือกัน
ครับผม
หรือว่าผมบอกว่าขอบคุณเด้อครับ ที่ตีหวยเป็น ที่หลังบาดนี้คันมันฝันบาดนี้สิเขาเจ้าตีเอาบาดนี้ โอ้ย จะงานจะเงยนอน เมื่อหลับตื่นสิเกิดขึ้นมาเห็นเป็นกุมารทอง กุมช้างตัวใหญ่เนาะมาให้ขายครับ
โอ้
ถือว่าเขาเจ้าตีถืกคักถืกเนี่ย ตียังไงก็ตีถืกคักถืกเนี่ย กุมารทองผู้ชายน้ำสอง
ครับ
ช้างตัวหนึ่ง ไปตียังไง ไปตี 21 ยังไงเนาะ เลย
โอ้ ซั่นแล้ว คันเพิ่นฟังคักๆ เขาเจ้าก็สิจับใจความได้
เว้าแล้วมันขึ้นกับดวงเด้
ครับ
ดวงเขาเจ้าถืกกัน มันบ่ได้คิดให้ดวงไกล
เพราะว่า 93 ดัง มันซื้อบ่ได้ เขาเจ้าก็สิไปหาตัวใหม่แล้ว แม่นบ่
มันซื้อ เขาเจ้าซื้อได้แล้ว เจ้ามันถึงว่า
ครับ
เจ้ามันถึง เปิดที่แรกเจ้ามือรับบาดนี้เขาขึงกันมา เขาเจ้าก็อัดตัวนี้แหละ อัด 6336 นี่ ซุมพระเจ้าร่วมทำบุญมา เขาเจ้าพิมพ์มาให้อ่านเบิ่ง
ครับ
ก็ดี ก็ดีใจนำ
ดีใจนำ
ครับ ดีใจนำ ก็ให้กดติดตามช่อง ครับ มหาเฮง ช่อง
เจี๊ยบ 165 ครับพ่อ
เจี๊ยบ 165 เด้อพี่น้อง ได้ของดีมาแล้ว
ค่ะ
หวยซองแสนมาแล้ว
มาแล้ว
ปาดโธ่
ฟังคักๆ พี่น้อง
ไม่ใช่สองหางเนาะ
แม่น
เอางวดนี้หางเดียวพี่น้อง เนาะ ถือว่าแม่นยำมากๆ เนาะ เพียงแต่เป็นตัวกลับพี่น้อง
ค่ะ
ได้มาแล้ว รอติดตาม เพราะว่าพ่อจะทำพิธีอีกเช่นเคย ว่าซั่น
ก็บางงานมันสามารถสองหางก็เป็นหยัง บัดทำพิธีอันกุมารจับให้ในควรไอ้
93 ติ
59 บ่จับ
เพิ่นมาจับ 93 เพิ่นมาจับ 93 แม่นค่ะ
แม่น
ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้ล่ะ
มีสองคู่ มี 93 กับ 95 แต่เพิ่นจับ 93 เนาะ
นี่ถือว่าแม่น
มาสองคู่ก็จริง แต่ว่ากุมารเพิ่นมาจับให้ 93 เพิ่นเน้นให้ตัวนั้นพี่น้อง
ค่ะ
โอ้
แต่ว่าแนวทางวันที่ 1 สิงหานี่แล้วบอกมาหางเดียวบ่
มาหางเดียวบาดนี้
อ้าว
ติดตามนำกัน
รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินก็ โอ้ย พวกจอแล้วพ่อเสาก็ได้
<laughs>
โอ้ ถุงปุ๋ยค้างเถอะเลย
ถุง เอาไว้ใส่งวดนี้บ่
ซักตากแห้งไว้ก็บ่ได้ใส่แล้ว ถุงปุ๋ยบาดนี่
เห็นหวยออก ถืกรางวัลที่ 5 ยิ้มเปื่อยๆ อยู่แล้ว มาแล้วอะ
โอ้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นได้เสียง เห็นหยังล่ะ มันออกหยัง 331 บ่ที่แรก
331 สามตัวหน้า
ครับผม
เออ 331 แล้วก็ต่อมาก็มา 011 บ่ โอ้ ว่ะ เลขมันก็สิเข้าแล้วตัวนี่ ผมคิดเด้อ
ครับผม
เนี่ย เลขจังได๋ก็ มันบ่หนีสามแล้วว่า พอแล้วก็เลย
โอ้
เออ อันนี้วิ่งสามไว้ เออ วิ่งสามบนไว้
ครับผม
วิ่งบ่หลายพี่น้อง วิ่ง 4 ล้าน
โอ้ วิ่ง 4 ล้านพี่น้อง
ได้บ่หลายพี่น้องเลย จะได้ 12 ล้าน
โอ้
แต่ก็ขาดทุนเด้อพี่น้องเด้อ ผมยอมรับบอกตรงๆ ว่าขาดทุน
โอ้ ขาด 12 ล้านนี่ขาดทุนอยู่แม่นบ่พ่อ
ขาดทุนอยู่ เพราะมันตอกๆ แป๊กๆ มันหลายเด้
ส่วนต่างเนาะ
ส่วนต่าง แต่ก็ไว้กัน คันมันถืกรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นั่น บ่ขาดทุนเลยพี่น้อง ลอตเตอรี่ถืกกันรางวัลที่ 5 ตั้ง 102 ใบพุ้นเนาะ คันมันถืกรางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นี่
คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ล้นทุกปุ๋ยอยู่เลย
เป็นร้อยกว่าใบพี่น้องเนาะ ถ้าถูกรางวัลที่ 2 นี่ โอ้ย คักหลาย
บ่ออกก็โทรบอกโลดเนาะ
เอา
หลักฐานก็อยู่ในคลิปหมายนะ มันอัดไว้หั่น วัดมันแนงมา
<laughs> เอาให้ได้ แต่ได้กันกระซิบกระซาบมาเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับผม
สิได้ไปแก้มือต้องวดนี่
จะได้ถุงปุ๋ยยังว่างอยู่เด้
ถุงปุ๋ยว่าง ตากแห้งเบิดเงินอยู่
จะเพิ่งเอาลงมา
กดติดตามไปเรื่อย
เออ
กดติดตามรอไว้ เดี๋ยวจะตามความคืบหน้าให้เรื่อยๆ เอฟซี นะคะ
คันบ่ออกจากปากมันบ่แม่นของแท้
หาฟังชัดๆ ก็สิปล่อย
บอกตรงๆ เด้อ
ระวังไว้
ไปลงช่องอื่น ไปลงก็ คันบ่ยินเสียงปากนี่ก็บ่แม่นของแท้ คันทำทาน เอาโทรศัพท์ที่วิญญาณนั่นของปลอมนะพี่น้อง
โอ้
บอกเลย ผมบ่ให้พลาดนะท่านหน้าที่ท้อง บอกตรงๆ
แจ้งข่าวให้เอฟซี
แจ้งข่าวไปเลย
ครับผม
เอา สวัสดีครับผม
เอา
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณพ่อดาบเซียนระยองหลายๆ ครับผมเนาะ ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ เลขซองละแสน
ค่ะ
แต่ว่า ยังไม่เปิดเผย กดติดตามทีมงานมหาเฮงไว้
ว่าหางเดียว
หางเดียวงวดนี้
ว่าหางเดียว อันนี้ตามที่พ่อเพิ่นเว้าเด้อ
หางเดียวก็จริง แต่ว่าต้องทำพิธีเหมือนเดิม
พิธีกุมารเพิ่นจะจับตัวใดท้ายมัน
เพิ่นจะเอาสามตัวฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่า
ค่ะ
เนาะ สำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่จะถึงนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้กับทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะก็คือมีหยังคุณพ่อเพิ่นโทรด่วน
ค่ะ ค่ะ
จวดจัดแจ้งก่อนใคร
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศต่างๆ กดติดตามกดรอไว้ทีมงานมหาเฮงครับผม เนาะ สำหรับตัวเลขจะขาดครับผม ลงคลิปใดฟ้าวกดติดตามไว้ กดเบิ่งมันจะสิได้ทันกันเนาะ เม็ดเดียวงวดนี้ซองละแสนเนาะ จะเป็นตัวไหน อย่าพลาดครับเนาะ ขอให้มีโชคมีหมานนำกันครับ สำหรับคลิปนี้พ่อดาบเซียนระยองเนาะ แจ้งข่าวรายงานครับผม สวัสดีครับ